Here we go swatcat Here we go swatcat Here we go swatcat Here we go Here we go swatcat Here we go swatcat Here we go swatcat Here we go เราจะไปไปไปถึงจุดหมาย พวกเราจะก้าวเดินไปพร้อมๆกัน สู้เข้าไปลุยเข้าไปหน้าไหนไม่ต้องหวั่นไปให้ถึงความฝัน Here we go Here we go swatcat Here we go swatcat Here we go swatcat Here we go
ผมว่า 3-1 3-1 เรือบาส1อานนท์2
Here we go
3แต้มแน่นอนค่ะ
วันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ
อ๋อ swatcat ชนะครับ
กี่ลูกดีครับ
สัก2เนาะพี่เนาะ 2-0เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับผม
ให้ korat ชนะค่ะ
กี่ลูกดีครับ
3-0
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ 5-0 นะพี่
ขนาดนั้นเลยนะครับ
ขนาดนั้นนะ
โอเคครับ
2-0 ครับ
2-0นะครับ
ก็อยากให้swatcat ชนะครับ
สักกี่ลูกดีครับ
เอาสัก 1-0 เหมือนกับที่เขาเคยชนะเราอะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้คิดว่าผลจะออกมายังไงครับ
ชนะเสมอแพ้ไม่ใช่ใหญ่มันเป็นพี่กับน้องกัน
เอานี่ครับก็จบเกมการแข่งขัน ซึ่งผมมาครั้งนี้ไม่มองเรื่องเกมการแข่งขันผมมองเรื่องมิตรภาพเป็นหลัก ยิ่งผลการแข่งขันออกมาแบ่งแต้มกันยิ่งดีเลยครับผม ปีหน้า korat ไปกระบี่ korat ต้องไปไทยลีก
ก้าวเดินไปพร้อมๆกัน สู้เข้าไปลุยเข้าไปหน้าไหนไม่ต้องหวั่นไปให้ถึงความฝัน Here we go ไปให้ถึงความฝัน Here we go
ประตูเลยเนี่ย3คนเนี่ยเข้าประตู